จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จ๋าพามาเอาน้องเป็ดน้องไก่เขาคอกนะคะ เขาบอนนอนส่งน้องไก่ขึ้นนอนค่ะ ส่งท้ายปีเก่าด้วยไปเขาไปนอนลูกไป ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เบิ่งเขาน้ำกัน3ตัวค่ะไปไป เมื่อนเช้าเขาลงมากินเงี้ยไปลูกได้เร็วอย่าออกมาอย่าออกมา มองชัวขึ้นไปเร็วๆขึ้นไป ไปลูกไปเข้าไปเข้าไป ไม่มีอะไรให้กินแล้วไปเข้าไปเร็วๆ เร็วๆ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  เขาลอกเขาคอกเขาคอกเขาคอก ขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆว่าล่ะไปไปไปลูกไปขึ้นไปอย่าเบายาก ไป อย่าจิกกันเข้าไปลูกเข้าไป ไปไปไปเข้าไปปึ๊บ ไปนอนไปนอนไปนอนอย่าออกมา เข้าไป มาแม่น่ะ แม่แม่เร็วเร็วเร็ว อยากออกมา ขึ้นไปลูกขึ้นไป เร็วเร็วเร็วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปนอนไปนอนไปไป ไปขึ้นไปลูกขึ้นไปไปนอนไปนอน ขาอย่าออกมาขาเอาไปไปไปดำเข้าไป เร็วเร็วเร็ว ไปลูกไปไป มาแหละอย่าเบายากแน่ ตัวนี้มึนค่ะมึนตัวนี้ไป บอนนุ้ย หลับฝันดี ไปเข้าไปนอนน้ำกัน3ตัวค่ะทั้งเป็ดทั้งไก่ เอิญทำมาเก็บไข่ <laughs> เอิญกับจิพามาคือเก่าค่ะ ส่งน้องไก่ เข้านอนว่าสันเพิ่นว่า เอาน้องไก่เข้านอนค่ะ ยานมันนั่นพากันนั่นนี่เด้งออก คือปิดยาก เป็นหยังค่ะเอานี่ดันไว้อัพ นอนนอน บ๊ายบายส่งน้องไก่แล้วค่ะ หนาวค่ะหนาว ส่งเมืองไข่ มื้อนเสาร์พุ่นละค่ะควายสิมีไข่ ค่ะมื้อนี้กะ พามาส่งน้องอันไก่เข้าอันนอนเนาะค่ะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ใกล้สิปีใหม่แล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วสุขสันต์วันปีใหม่เด้อค่ะชาว FC ทุกคน เลยเข้ามาเบิ่งจ๋าก็ร่ำๆรวยๆสมหวังดังที่ปรารถนาเด้อค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อค่ะ อย่าลืม อย่าลืมค่ะ รักน้อยๆแต่รักนานๆ เบิ่งฝนตกค่ะ ผ่านหน้าจอโทรศัพท์ เทิงหนาวค่ะ ค่ะ จ๋าต้องไปก่อนค่ะ เข้าบ้านก่อน จ๋าก็หนาวคือกันค่ะ น้องไก่นอนแล้ว เราก็ไปนอนเนาะค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว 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 หนาว